เนาะ ก้อยหอยเชอรี่ ใส่กับมะกอกพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสกลทุกคนครับ วันนี้ก็พบพ้อกับบ่าวสกลกินแซ่บเลยแล้วครับ วันนี้บ่าวสกลได้ ก้อยหอยเชอรี่กับพี่น้องใส่มะกอก เนาะ ก้อยหอยเชอรี่ ใส่กับมะกอก สองหน่วยนี่ละ สีสันเป็นตาแซ่บขนาด หอยก็ ลวกแล้วไปแช่น้ำเย็นมา ก็มีข้าวเหนียวพร้อมครับพี่น้อง ผักสะเดาก็มีน้ำผักหลายอย่างมื้อนี้ ถั่วพูมะแตงมะเขือม่วง ถั่วผักสลัด ผักกาดดอกก็มี หลังจากบ่ได้พ้อกัน หลายอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง มาอยู่กับบรรยากาศเก่าๆนี่ล่ะ บรรยากาศเก่าๆที่เก่าๆนี่แหละเนาะ มามามาบัดนี้พี่น้อง แซ่บนำบ่าวสกลเด้อบัดนี้ ก้อยหอยเชอรี่ ใส่ทั้งซ้อนทั้งมือเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง คักขนาด เขือม่วง ผู้ยามนี่มันก็อยากเปียกเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องแฮงหรือมา พอได้เว้ากันนี่เนาะ พอดีกึดๆ เนี่ยหอยก็ได้ บ่ได้ลวกสุกคักดอก ใส่มือกับใส่ซ้อน บ่าวสกลว่าใส่มือแซ่บกว่า คัก หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับ ข้าวคั่วนี่ตำเองนะพี่น้อง มันจึงหอมเนาะตำเอา สะเดา ขมในใจขนาดสะเดาก็ได้ มันเป็นมืดๆเลยพี่น้อง มันเป็นน้ำกล้อง กล้องโทรศัพท์มันบ่ดีครับ ครับ แต่ละคำ ก็สิบ่เบิดดอกพี่น้อง ไปละ บ่เบิดพี่น้อง เหลือหลายเติบอยู่ดอก มากินพอมาทักทายพี่น้องนี่เนาะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ เปิดน้ำจิ้มไปคลิปแรก ห่างหายไปหลายอาทิตย์แล้ว ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลมาตลอดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีหยังหลาย มากินหอยเชอรี่ครับ ก้อยหอยเชอรี่ใส่บักกอก กินทั้งน้ำหูน้ำตาไหลอยู่ ครับ มื้อนี้ครับ ลาพี่ลาน้องครับ พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ